นับ8มาครับดูครับปีกองมาแล้วครับ นี่ครับเพชรสีมาแกจับในได้แกตีเลยครับ เสียบซ้ายเพชรสีมาโดนศอกของเจ้ามงคลเล็กคืนเหมือนกันครับ ยัดซ้ายมาเพชรสีมา มงคลเล็กนี่ครับโต้แล้วครับเอาขวางแล้วครับเอาขวางแล้วครับจะตีได้ไม่ได้เดี๋ยว หมัดขวามามงคลเล็ก ตีขวาคืนตีขวามามงคลเล็กอ้าวตีขวามามงคลเล็ก เพชรสีมาก็โต้ด้วยขวาคืน ตีขวามาเพชรสีมาตีขวาเพชรสีมา ยัดขวากับเพชรสีมาโอ้นี่ครับ นี่ครับมาเป็นชุดเลยครับใหญ่ๆครับ กรรมการนับอีกครั้งหนึ่งครับเว้น8มาต่อครับ จิ้มหมัดขวามามงคลอ้าวอย่าช็อตนะอย่าเหยียบสายไฟนะเอาขวาซ้ายขึ้น เพชรสีมาซ้ายอ้านี่ครับ ไม่ถึง อ้าวซ้ายซ้ายซ้ายมงคลเล็ก
มา
ขวาขึ้นขวามา นี่ครับ มงคลเล็ก
โอ้โห
กับเพชรสีมาครับ
ถีบยันเอาไว้ เพชรสีมาแข้งหลุดครับ มงคลเล็ก ยังจั่วล้ม
ท้อไม่ได้ครับนะฮะ โดนซ้ายนี่ครับ
จะเดิน เดินระยะนี้มันเข้าล่องแข้งพอดีครับ
ดูครับจ้องจ้องเอาจิ้มท้อแม่ นะครับ เน้นเอาซ้ายไปครับ
โอ้
มงคลเล็ก
มา ทำได้ไม่ได้ต้อง 6,000 ดูเสียว ถ้าเปิดตำราไม่ทันก็อันตรายครับเพชรสีมาพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินนั่งลงครับ เดินเขาใส่จ้วงด้วยหมัดขวา แต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสยังคำเป้าไม่เจอครับ แข้งซ้ายก็ยัง จั่วล้มอยู่ครับ
นี่ครับเจ้าเพชรสีมาแกตีกันเชียงแล้วครับ เป็นช่างตัดผมแล้วครับ
วันนี้แข้งหน้าซ้ายซ้ายหน้าจัดจ้านมากครับ
นี่ครับอยู่ที่มงคลเล็กนี่จะท้อไม่ได้ครับดูครับ หมัดขวายังไม่ถึงครับฉากไปฉากมาครับ
หัวใจต้องมั่นคงครับตัดสินใจต้องให้เด็ดขาด
แหม นี่ครับ
โอ้โห ก็อย่างว่าครับ สุดท้าย รอผลการ จอมยุทธชนะไปโดยคะแนนครับ
นี่ครับ